ดีใจจังเลย เมาส์ที่พังเขาเปลี่ยนตัวใหม่ ไม่มีรอยที่มาใช้งานอย่างสมบุกสมบัน รอยถลอกอะไรไม่มี ไม่มีรอยที่ใช้งานอย่างสมบุกสมบัน โอ้ เพราะมันคือเมาส์ตัวใหม่ โอ้แม่งกูไม่กล้าใช้เลย เปลี่ยนใหม่
เนี่ยชอบท่อนมันร้องได้ไงวะ
ใช่เปลี่ยนใหม่ ไอ้รอยตัวนี้มันก็มี แต่ว่าอันนี้เขาเปลี่ยนใหม่ให้ ตายละ โอ้ย เมาส์ขาวสะอาดกระจ่างใสไร้ริ้วรอยขนาดนี้ ไหนกูจะกล้าใช้ เดี๋ยวเสียบลองใช้งานดูก่อน
ทางเพลงร้องได้แค่นั้นนะพักก่อนพักก่อน
โอ้โห ความรู้สึกนี้ น้ำหนักแบบนี้ใช่เลย X70 ว้า X70 คืนชีพ ลง driver ได้ไหมเนี่ย X70 นับโว โหลด driver ก่อน อย่างน้อยก็ในเรื่องเลวร้ายก็ยังมีวันที่ดี เขาเคลือบอะไรให้ด้วยวะเนี่ยแม่ง ไม่เหมือนเดิมเลย ลงให้เรียบร้อย SSD เร็วสักอย่าง ไม่มีปัญหา No driver โอเค No driver ทีนี้ปิด แล้ว ในคู่มือเขาบอกให้แตกไฟล์ออกมา โปรดอ่านก่อนติดตั้ง เข้าไปที่โฟลเดอร์ x70 ลงตัวนับโว driver เข้าไปในโฟลเดอร์ G18 G18 cd app update อ่ะ กดตัวนี้เหรอ ไม่ได้แฮะ ใช้งานได้ปกติ แต่ตัว driver มันไม่ขึ้น เสียฟีเจอร์ macro ไป Software version the last page เวอร์ชันล่าสุดแล้ว เอ้ย เมาส์ใช้ได้แล้ว แต่ว่าเสียฟีเจอร์ไปบางส่วน หมายความว่าไปใช้ macro เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ ใช่ใช้ macro เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลอง แต่ตอนนี้เมาส์ติดแล้ววู้โอเค เก็บใส่กล่องเหมือนเดิม เดี๋ยวตอนนี้ใช้ตัวนี้ไปก่อนอ้ายเมาส์ใหม่ สวย เมาส์ใหม่ อันเดิมที่มันพังมันใช้งานไม่ได้ เอาไปเปลี่ยน เขาก็เลยให้ตัวใหม่มา ว้าว
ดูไม่ไหว
อ้าว ความพีคกลับมาใช้ได้แล้ว เปลี่ยนไฟ driver ขึ้นแล้ว
แต่
เมาส์ X70คืนชีพ กูใช้งานได้แล้ว ว้าว
ไดเวอร์
ฮะ
ไดเวอร์
เรียบร้อย ติดเฉย โอ้เตรียมเก็บใส่กล่องแน่นอน เมาส์ดีขนาดนี้กูไม่อยากให้มันเป็นรอย ถึงมันจะมีประกันอยู่ก็เหอะ แต่แบบใช้งานสมบุกสมบันมาก เขาส่งตัวใหม่มาให้ ว้าว ดีจัง
หมอฝังเข็ม
ใช่
แต่เพราะว่าสัตว์แต่ละตัวมีจุดที่ไม่เหมือนกัน ก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะจิ้มหาจุด
stream ได้อย่างมีความสุข
มันถึงต้องมี